เกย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 จะขึ้นจะขึ้นขี่แล้วจะขึ้นขี่แล้ว <laughs> จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นขึ้นขึ้นไหมเหยียบไหม
ครับ ครับ
ขาหน้าขึ้นแล้วเหรอ น้องนางน้องนาง <laughs> ขึ้นนอนหลังบนหลังพ่อดูค่ะพี่พี่ดูค่ะ ขึ้นนอนบนหลังพ่อ แล้วน้องนางน้องนางเกือบหนึ่งตันนะลูกพ่อจ๋าเขาก็หนักหนูนะ เอาเอาเอาขึ้นเน็บเน็บเน็บเหยียบขึ้นหัวแล้วขึ้นหัวแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้
เอ้ย
อีกันเนี่ย
สวัสดี อี พี สองค่ะ ตอนนี้พาพ่อจ๋ากับลูกนางเตรียมตัวไปลงสระข้างโรงเรียนครับ ไม่ได้พ่วงกันไปนะคะ พี่ๆให้เขาเดินกันไปเลยค่ะ เพราะว่า เรารู้ว่าถ้าเขาอยู่ด้วยกันยังไงก็ไม่หนีนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นต้องมี คุณปู่อยู่ด้วยนะคะ มีควานสองคนนะคะ จึงจะปลอดภัยจ้า ไปเลย ปูนปูน ปูนปูนปูน นี่รู้แล้วค่ะว่าเป็นน้ำ พากันดิ่งลงไปเลยค่ะ <laughs> อยากเล่นนะคะ อยากเล่นด้วยอากาศที่เป็นใจด้วย เพราะว่า แดดร้อนนะคะ แดดร้อนแล้วน้องๆก็ เอ่ออยากลงน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ต้องหาที่จอดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ไปค่ะ อ่า ทีนี้มาลงสระกันค่ะ ปล่อยให้ยาวถึงกันเลยนะคะ ได้คำแนะนำดีๆจากคุณแม่คุณพ่อนะคะ แนะนำเข้ามาว่าอยากให้โซ่ยาวๆกว่านี้เลยน้องเน็กจัดให้เลยนะคะ น้องนางอย่าเหยียบหัวพ่อนะลูก เอาละดูสิคะ <laughs> น่ะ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 ขึ้นเหยียบหัวแล้วตาอ้วน น้องนาง น้องนางแล้ว <laughs> โอ้โห แล้วพ่อพ่อเขามุดลงนะคะ แต่น้องนางกับพ่อ แต่น้องนางเนี่ย เราต้องลงข้างล่างตาอ้วนถ้าอย่างนั้นจะถ่ายไม่ชัด เธอจับเราหน่อย ช่วยเราด้วย <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ พี่ๆพอดีทางลงเป็นทาง เอ่อ ค่อนข้างจะ ดิ่งนะคะ ชันลง อ่าไปครับ ใจ โอ้โห ขอหมวกนะคะ แฮปปี้ทั้งคู่เลย นั่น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 จะขึ้น ขึ้นขี่หลัง ขึ้นขี่หลัง <laughs> เขาจะจะนี่ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้โอเคแล้ว โอเคได้ไม่ไม่ไม่ ไหนมันถึงอยู่ ลูกนางจะเอ ว้าว โอเคโอเคได้ได้ อ่ะวันนี้ให้ขึ้นขี่กันอยู่เลยค่ะพี่ๆ <laughs> เป็นความน่ารักของเด็กๆนะคะ ได้มาลงสระเล่นน้ำด้วยกันค่ะ น้องนางอยากจะขึ้นขี่หลังพ่ออย่างเดียวเลย วันนี้แฮปปี้กันทั้งพ่อทั้งลูกค่ะ <laughs> ธรรมชาติของเขานะคะ เวลาเขาเล่นเนี่ยเราก็จะปล่อยให้เขาเล่นจนเหนื่อยเลยค่ะ จนจนเขาแบบไม่อยากเล่นอีกแล้วนะคะ อืม อากาศแบบนี้แหละเด็กๆเขาอยากเล่นน้ำ <laughs> ถูกใจเลยค่ะ ลูกนางอยากจะขึ้นขี่หลังพ่ออย่างเดียวเลยเดี๋ยวค่ะ <laughs> อ้วนกลมบล็อกเลย อันนี้คือหุ่นจริงตัวจริงสีจริงผิวจริงๆนะคะ ดู พอแสนนอนเลยนะคะ แต่ว่าเด็กๆโชคดีที่เขาไม่ไปลงเล่นน้ำในที่ลึกนะคะ เราก็ผูกเขาไกลอยู่เขาก็ไปที่ลึกได้ แต่ว่าเขาไม่ไปนะคะ เขาเลือกเล่นบริเวณ เอ่อ ริมสระนะคะ เกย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  จะขึ้น จะขึ้นขี่แล้ว จะขึ้นขี่แล้ว <laughs> จะขึ้นแล้ว จะขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้น ขึ้น ขึ้นไหม เหยียบไหม ขาหน้าขึ้นแล้วเหรอ น้องนาง น้องนาง <laughs> ขึ้นนอนหลังบนหลังพ่อดูค่ะพี่พี่ดูค่ะ ขึ้นนอนบนหลังพ่อ แล้วน้องนาง น้องนางเกือบหนึ่งตันนะลูกพ่อจ๋าเขาก็หนักหนูนะ โอ้ยเนาะ ดูเอาเถิดค่ะพี่ๆ คนหนึ่งก็นอนคนหนึ่ง เออ คนหนึ่งก็อยากขึ้นขี่หลังนะคะ เขาก็คิดว่าเขาก็เด็กเนาะพี่ๆ แน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางได้กิด
่ <laughs>
ได้ไหม
เออ นะ นะ มีเป่าน้ำใส่กันด้วย <laughs> ก็ตัวเล็กก็ไม่ได้ยอมไง <laughs> ตัวเล็กก็สู้ <laughs> บางทีเขาเล่นเตลิดเราก็ต้องแงะแงะไว้หน่อยนะคะ ลูกนาง ลูกนาง อย่าเตะหัวนะลูก
เดินแต่งแต่งเลย
บางทีเขาเตะหัวพ่อแล้วเล่นไม่อันนี้นะคะ
ยิงเจ็บ
<laughs> เอา เอา เอาขึ้น เน็บ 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 เหยียบขึ้นหัวแล้ว ขึ้นหัวแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้
เอ้ย
อียิงกันเนี่ย
เต็มที่ไปเลย เอา ทางนี้ก็ได้โคลนขึ้นมาเล่นค่ะ โอ้ เป็นความสนุกของทั้งสองฝ่ายนะคะ พี่ๆ <laughs> เอ้ย เป่าเป่าเลย ดู ทีนี้เขาจะเอา เอาโคลนค่ะ พี่ๆ โคลนขึ้นมาเพื่อที่เขาจะได้เย็นได้นานนะคะ ลูกก็เลียนแบบพ่อ พ่อก็เลียนแบบลูกค่ะ น้องนางจะอยากนั่งบนหัวพ่ออ่ะ เออ ดูค่ะ <laughs> น้องนาง น้องนางจะ จะเหยียบอีกแล้วตาอ้วน <laughs> โมโหมาเดี๋ยวพ่อแสนโมโหแล้ว น้องนางจะ จะเล่นค่อนข้างที่จะรุนแรง ดู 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 ดูไปเหยียบ อยู่ไปชนพ่อ <laughs> โอ้ยเนาะ
เอ๊ะ อิด
พัฒนาการนะคะพี่ๆ <laughs> แต่ก่อนอยากขึ้นขี่หลัง อันนี้จะขึ้นขี่หัวแล้วค่ะพี่ๆ <laughs> เขาไอ้นี่นะคะ
เออเนาะ
ดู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 ไปกดเขาดูไปกดเขา
เอ๊ะ
ลูกนางตาพ่อได้นั่น
ไอ้ยิงไม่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 
<laughs> ดูดูขึ้นเหยียบไปเลยนะคะนั่นพี่ๆ โอ้ย สบายใจ สบายใจ เออ เล่นไปด้วยจุ๊บกันไปด้วย <laughs> ไม่ลึกนะคะพี่ๆ ครึ่งหัวเข่าน้องนางเองค่ะ น้องนาง ระวังตะอ้วนเอาน้องนางออกอีกก็ได้ เขาเหยียบหัวพ่อแสนสุข อืมอืมเข้าเข้าอีกนิดนึงนะคะ พี่ๆ พอดีให้เล่นใกล้กันมากแล้วทีนี้น้องนางเนี่ยเขาเขาเหยียบ เออเขาเล่นแรงแล้วเขาเหยียบหัวพ่อแสนสุขแล้วพ่อแสนสุขก็เจ็บนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเข้าใจพ่อแสนสุขด้วยเนาะพี่ๆค่ะ เวลาเขาเตะโดนแรงๆปุ๊บหนึ่งบริเวณกะโหลกนี่ก็เจ็บเลยนะคะ อ่ะขยับน้องนางออกออกนิดนึงประมาณสองเก้า จะได้พอดีโอเคนะคะ
มามามา
จะได้ไม่ไม่ไม่แบบไม่ไกลกันเกินไปนะคะ อันนี้ลองลองผูกใกล้กันแล้วน้องนางเล่นแรงค่ะ ขึ้นขี่หัวพ่อใช่ใช่ <laughs> เดี๋ยวพ่อจะโมโหเอานะคะ
เรียกนี่ว่าเรียกนี่เวลาลาจะข้างนอก
<laughs>
เอาเนี่ยอีสอง
ดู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 
อยู่ด้วย
ขึ้นหลังขึ้นหลังแล้วอยากขึ้นหลังแล้ว
อย่างละ
มามาสลักให้ดีไหม
ชอบชอบชอบ
<laughs>
จับ
เอ้ยเนาะ
มามาอยู่มามา
ดูเป่าโคลนให้กันแล้วค่ะ <laughs> ไม่ขึ้นหรอกตาอ้วน จังหวะนี้แล้ว
เปลี่ยนรู้
เออ จังหวะที่เล่นแบบสุดๆของความแฮปปี้แล้ว ดูค่ะ อ้าว
แก้มละอีกไหมไหม
เนาะ
ดูค่ะ
ไม่ไม่ก็จะแต่งเราไว้นี่
<laughs> อยากจะขึ้นอยากจะเหยียบหัวเขาตลอดเวลานะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวจะว่าน้องนิกว่าเป็นนะคะ ไม่ใช่ตัวใหญ่จะทับตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กนะคะนี่อยากทับตัวใหญ่ค่ะ <laughs> โอ้ยไม่รู้จะกลัวเขาเลยค่ะ แต่พ่อแสนเขาก็รักนะคะเขารัก
โอ้ย
<laughs> เอ้ยเนาะดู <laughs> อ่า <laughs> ถูกใจเขาเลยค่ะ บรรยากาศร้อนๆเลยค่ะพี่ๆเด็กๆได้ลงเล่นน้ำนะคะ
เออมันตัวแค่ละให้
เออวันนี้อากาศร้อนๆเลยค่ะ พอพ่อเขาก็เหยียบออกเขาก็อยากไปเหยียบอีก เออ ไปใกล้อีก <laughs> เอ้ยเนาะ <laughs> นี่ผ่อนคลายกันมา นี่เย็นสบายนะคะพี่ๆ
กำลังเลย
สุขใจมาก โอ้โห
เออ
โอ้โห
เออเออ
<laughs> เอาคืน เอาคืน ขึ้นขี่หลังคืน ขึ้นขี่หลังคืนเหรอ
เอ
<laughs> หนีพ่อขึ้นแล้วค่ะ หนีพ่อขึ้นไปนู่นแล้ว
เยอะอยู่
ค่ะ <laughs> ลงมาลูกลงมาลงมาลงมา เออลงมาลงมาลงมา <laughs> ตกใจวิ่งขึ้นไปค่ะ
ว่ามันมีตัวตัว
ไม่รู้ว่ากลัวอะไรเมื่อกี้นะคะ ไม่เป็นไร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 อ่ะพ่อเอาโซ่เข้าใกล้อีกนิดนึงค่ะ พอดีว่า น้องนางเหยียบหัวพ่อจ๋านะคะ แล้วทีนี้โดนปุ้งหนึ่งเมื่อกี้น่าจะเจ็บพอสมควรอยู่ค่ะ ก็เลยต้องขยับโซ่เข้าก่อนค่ะพี่ๆ ถ้าอย่างนั้นจะเป็นอันตรายกับพ่อจ๋านะคะ เพราะว่า เด็กเขาเล่นเขาไม่รู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำนะคะ อ่ะ <laughs> กอดงวงแล้วกอดมือไว้แล้วค่ะอ่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยอ่ะลงไม้ลงไม้ไม่เป็นไรเออลงไปลงไป ไปไปไป แต่น้องนางต้องไม่อันนี้ไม่ทำหัวพ่อสิลูก
เปิดเป่า
เวลาลงเล่นน้ำด้วยกันน้องนางจะไม่เตะหัวพ่อแบบนี้นะ <laughs> โอ้ย นี่ปล่อยใกล้กันก็ ลูกนางเขาเตะโดนหัวพ่อค่ะพี่ๆ ก็เลยต้องไกลกันหน่อยนะคะ เอ้ยเนาะ <laughs> อ่ะพอหรือยัง ตัวดำเมี่ยมเลย ลูกใครวะ ลูกใครทำไมถูกใจจริงๆ ส่งสายตาปิ๊งปิ๊ง <laughs>
เจ้ากูมาอีกไงที
อืม ยาวอีกไหมเขาลงสระไม่ได้
รถซอจี้เลย รถซอจี้เขาแน่ที่แก่ง
ดูพ่อจ๋าอยู่ทางนู้นค่ะ พ่อจ๋า พ่อจ๋าไม่เหนื่อยง่ายหรอกค่ะ พี่ๆเขาเป็นช้างชอบเล่นน้ำนะคะ <laughs> ลูกนาง ต้องห่างหน่อยแล้วแม่จ๋าต้องทำโทษลูกนาง เพราะว่าลูกนางไปเตะหัวพ่อนะคะ พี่ๆ เออ ให้ห่างๆกันก่อน <laughs> ห่างก็ไม่กลัวแล้วเขากล้าลงเล่นน้ำคนเดียวแล้วค่ะ อ่า เล่นนี่เขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปเมื่อกี้มันผิดนะคะ เขาจะได้จำ อ่า แล้วเขาจะได้ไม่ทำอีกนะคะ เพราะว่าเวลาเขาไปเตะหัวพ่อพ่อก็เจ็บเหมือนกันนะคะ พี่ๆ เวลาเขาไปขึ้นขี่บนหัวพ่อเนี่ย พ่อก็เจ็บนะคะ บางทีก็โดนตาโดนหัวโดนกะโหลกไปนะคะ นี่ก็เล่นห่างๆกันหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะคะ พี่ๆ นี่ตรงนี้กับ ตรงพ่อแสน ถ้าเป็นช้างเดินก็ประมาณสองเก้าค่ะ สองสามเก้านะคะ สามเก้า เมื่อยหรือยัง อยากหาพ่อจ๋าเด็กโดนทำโทษอยู่นะ เด็กคนนี้โดนทำโทษอยู่นะคะ อืม <laughs> เด็กอยากหาพ่อจ๋าค่ะ หาคุณปู่เลย หาคุณปู่เลย เด็กดื้อ ทีนี้จำนะ ทีนี้จะไม่เหยียบหัวพ่อนะ เดี๋ยว พ่อก็ happy ค่ะ พี่ๆ ไม่ได้สนใจเลยลูก <laughs> เออ ดูค่ะ โอ้โห มีเป่าโชว์ด้วย